ครับก็ขอ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน ชาวสวนยูคา นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาดู การฆ่าตอ ฆ่าหน่อยูคาเนาะ ที่จะโละ ปลูกใหม่ โดยการจะนำ K62 มาปลูก ตอเก่านี่ก็ K62 นะครับ อันนี้เป็นสภาพที่ เป็นการฆ่าตอเป็นรอบที่2อันนี้คือแตกขึ้นมารอบ2นะครับคือตายไม่หมด ก็ฉีดยาไปโดยการใช้ ไกลโฟเซต ผสมกับหมาแดง ชนิดฆ่าใบกว้าง ก็ตายดีนะครับตายดี ก็จะปลูกภายในเดือนหน้านี่แหละเดือนตุลา ปลายฝนต้นหนาว นะครับ ที่หลงเหลืออยู่ก็มีนะทุกท่าน อันนี้แกตอเก่านี่แกตัดไป5ชุดละ ตัดไป5ชุด ก็เลยจะโละ เพื่อจะปลูกใหม่ เวลาปลูกเราก็ปลูกตรงข้างก็ได้ข้างตออย่างเงี้ยนะครับ ปลูกตรงข้างตอก็ได้ให้แอบตอไว้ เพื่อรถไถเราจะได้วิ่งได้เนาะ เข้ามาทำหญ้าได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็จะปลูกระหว่างต้นเก่า สับกลางสับกลาง ก็ทำได้หลากหลายวิธี ในการปลูกในตอเก่า สำหรับมือใหม่ที่ สอบถามมา ว่าเวลาฆ่าตอแล้วจะปลูกแบบไหน นะครับ ก็ถามกันมาอยู่ ในคอมเมนต์เนาะ ผมก็จะถือโอกาสมาทำคลิปตอบคำถามไปในตัว ขึ้นมาแบบนี้ไม่มีปัญหาท่าน เวลาเราฉีดยาก็ฉีดสัก2รอบ รอบแรกก็รอบที่2นี่ก็ทิ้งห่างกันไว้สัก เดือนหนึ่งก็ได้ นะครับเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่า อันนี้ท่านเตรียมที่ไว้นี่3 เดือนแล้วนะครับฉีดไป2รอบ มันก็ยังมีขึ้นมาให้เห็นอยู่ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ปลูกไปได้แล้วเรากำจัดที่หลัง อาจจะเป็นการสับนะครับสับหน่อ เท่าที่ผมเคยเห็นเนาะ ไอ้ฆ่าตอแล้วก็ปลูกใหม่เนี่ยทุกท่าน อันไหนที่มันหลงอยู่แบบเนี้ยหลงอยู่แบบเนี้ย พอดีเจ้าของสวนเขาก็ปล่อยเลย เขาก็แต่งเอาของเก่าด้วย มันก็งามใหญ่เหมือนกัน นะครับ มันก็งามใหญ่เหมือนกัน ได้ตัดกินเหมือนกัน ทุกท่าน เนี่ยอย่างเงี้ย บางคนเขาปล่อยไว้นะ คือมันหลงอ่ะ พอหลงเขาขี้เกียจฆ่าเขาเห็นมันสวยเขาก็ปล่อยไว้ มันก็เป็นเงินเหมือนกัน มันก็ขึ้นมา สาเหตุที่มันขึ้นมาใหม่เพราะว่า ดินมันปกข้างล่างตอ ตรงโคนตอเนาะ เขาเนี่ยยานไม่โดน แล้วมันขึ้นมา บางคนถามว่า ถ้าเกิด อยากจะฆ่าตอ อยากจะโละปลูกอย่างอื่นอย่างเงี้ย นะครับ ก็คือ เราก็ไม่ต้องไปปลูกอย่างอื่นนะทุกท่าน เพราะว่าปลูกยูคาเราก็ เป็นเงินเป็นทอง เป็นกอบเป็นกำอยู่แล้ว บางคนก็ถามมา เวลาจะโละตอ ยูคา มันก็จะมีปัญหาค่าใช้จ่ายสูง เอาแมคโครมาถอนตออย่างเงี้ย ทุกท่าน ผมก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งที่ยูคาก็ทำเงินให้เรา ปลดหนี้ปลดสินให้เราอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะโละไปทำไม ถ้าในความคิดของผมนะ บางคนถามมา ผมก็ไม่โละแหละถ้าเป็นผม เพราะยูคาก็ทำเงินทำทองให้เรา ไปปลูกอย่างอื่นมันก็ งั้นๆแหละครับ เท่าที่ผมคิดอะ ไปปลูกปาล์มอย่างนี้ ปลูกยางอย่างนี้นะครับ เพราะว่าคนปลูกยางก็จะโละมาปลูกยูคาเหมือนกัน ทุกท่าน ปลูกปาล์มก็จะโละมาปลูกยูคาเหมือนกัน เพราะปาล์มยิ่งสูงยิ่งเกิดปัญหาเยอะ ถึงจะราคาค่อนข้างดีก็ตาม เอาไปมาหาคนไปตัดไม่ได้ เพราะมันสูงขึ้น10 กว่าปีอย่างเงี้ย ยางก็หาคนกรีดไม่ได้ลำบาก ราคาก็ไม่ค่อยดี แต่ เราก็ไม่ต้องไปโละ ค่าตอเราก็ปลูกบนยูคานี่แหละซ้ำเข้าไปอีก ทุกท่าน มันก็ไม่จำเป็น เพราะยูคาเนี่ยง่ายสุดแล้ว ในการทำ อาชีพเกษตร พืชยืนต้น ง่ายสุดดูแลดี ดูแลง่าย ไม่เรื่องมาก นะบอกหลายๆคลิปนะครับผมก็เล่าสู่กันฟังหลายๆคลิปแล้วล่ะ <coughs> ทั้งที่ยูคาก็ทำเงิน ทำทองปลดหนี้ปลดสินอย่างเงี้ยบางคนหมดหนี้เพราะยูคานะ ได้ซื้อรถก็เพราะยูคาได้ทำบ้านก็เพราะยูคานะ คนที่เขาทำเยอะๆเนาะ ผมก็เห็นหลายคนแล้วล่ะ ก็ได้เล่าสู่กันฟังเนาะทุกท่าน เราก็ไม่จำเป็นต้องไปปลูกอย่างอื่น ยูคามันดีอยู่แล้วเราก็ปลูกยูคานี่แหละ ปลูกสับไปสับมาอยู่ในแถวเก่านี่แหละ ปลูกจนตายอ่ะ จนเจ้าของสวนตายนู่นเลย เราก็มาเล่ากันเรื่องการ ฆ่าตอ การเตรียมแปลงเพื่อจะปลูกใหม่ นะครับ คลิปนี้เนาะขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับผม